เอาล่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมเต๋าก็กำลังจะพาคุณผู้ชมขโมยสูตรพารวยจากพี่เอนี่วันนี้เราจะทำขนมเนื้อนวลไข่เค็มนะครับ
เนื้อนวลไข่ ใช่ค่ะ
เอาล่ะครับเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเราทำยังไงบ้างนะครับเนี่ย
อันดับแรกเราต้องมารู้วัตถุดิบก่อนละกันนะคะวัตถุดิบหลักๆเนี่ยง่ายมากเลยมีไม่กี่อย่างทำตามได้ง่ายๆนะคะ
ครับ ครับ แค่แค่นี้ก็สามารถทำเนื้อนวลไข่เค็มได้แล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะแค่นี้เองอันดับแรกนะคะเป็นแป้งเค้กนะคะแป้ง
โห ครับผม แป้งเค้ก
แป้งเค้กเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะแล้วก็แป้งสาลีอันนี้จะเป็นแป้งสาลี
ครับ อืม
นะคะช่วยให้เซ็ตตัวนะคะใช้สิบกรัมแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งจะช่วยให้ขนมเนี่ย
อ่า
เบาใช่ค่ะสามสิบเจ็ดกรัมแล้วก็เกลือประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนช้อนชา
นะครับ ครับ อันนี้ก็คือเกลือนะครับเป็นเป็นเกลือประเภทใดก็ได้
ใช่ค่ะ ที่ร้านของพี่เนี่ยเลือกใช้เป็นดอกเกลือดอกเกลือทะเลเป็นเกลือแกงจะไม่เหมือนกับเกลือผงธรรมดาเพราะว่า
อ่า
เกลือทะเลแท้ๆเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นดอกเกลือคือจะเป็นเกลือชั้นแรก
อ่า
ความอร่อยแล้วก็ความละมุนของขนมหรือว่าการทำอาหารเนี่ยจะอร่อยมากกว่าค่ะอันนี้คือเทียนอบค่ะไข่เค็มค่ะอันนี้ไข่แดงเค็มอันนี้
ครับ อ๋อ อันนี้ ไข่เค็ม ไข่แดงเค็ม
สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปเลย
ไข่นี้คือผมขออนุญาตสอบถามคือผมไม่รู้ว่าใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่เป็นไข่ประเภทไหนครับถึงจะทำให้ขนมของเราอร่อยมากขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าใช้ไข่แดงล้วนแบบนี้ต้องเป็นไข่เป็ดค่ะแล้วถัดไปก็คือเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะอันนี้สีค่ะสีเหลืองไข่ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ สี สีผสมอาหารนี่แหละครับอ๋อนะครับ
สีผสมอาหารค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเราจะเอาไว้ทาหน้า
อ่า
ทาหน้าขนมให้ขนมมีสีสวยงามค่ะ
โอเคเอาละครับพี่เอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคือเริ่มจากอะไรครับขั้นตอนแรก
อันดับแรกแป้งเค้กแป้งสาลีไอซิ่งเกลือเราจะร่อนรวมกันทั้งหมดเลยเคาะมือเคาะเคาะกับสันมือเลย
ครับ ขอก่อนอ๋อแล้วพอพอ พอ
อ่าประมาณนั้นค่ะ
โอเคโอเค อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนเอาน้ำมันใส่เลยค่ะ
ครับต่อไปน้ำมันใส่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่อยๆเอาน้ำมันใส่ค่อยกวนนะครับเอาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
อ่าได้ค่ะ
อ่าใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย
อ่าโอ้โหเก่งนะเนี่ยทำครั้งแรกได้ขนาดนี้เลย
พี่เอ ได้ไหมครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับ
อ่าแล้วเราก็พักแป้งตามปกติ
พักแป้งไว้
ต่อไปหั่น
ต่อไปหั่นไข่แดงหั่นครึ่งหนึ่งก่อน
ไข่แดงค่ะ ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นะครับ อ่าดู texture สิอ่า
อ่า
เอาละครับพี่เอขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะเราจะปั้นขึ้นรูปนะคะหลังจากที่พักแป้งได้แล้ว
ครับ ครับ
เราก็ต้องมาตวงแป้งอีกนะคะ
ตวงอีกรอบ
ใช่ค่ะ
โห
เพื่อที่จะได้ให้ลูกเท่าๆกันนะคะก็คือ
อ๋อ
ลูกละห้ากรัม
หนึ่งลูกใช้ปริมาณห้ากรัม
ค่ะ ได้ไหมคะ
ห้าอ่าโอเค
อ่าโอเค
หลังจากนั้นก็ปั้น
คลึงเบาๆ
คลึงคลึงเบาๆเบาๆเบาๆ
ค่ะพอแล้วค่ะแล้วก็
กดตรงกลางนะครับใส่เขาลงไป
ค่ะแล้วก็ห่อแป้งเลยค่ะเก็บแป้ง
ตรงกลางนะครับกด
กดแล้วก็
แล้วห่อแป้ง
ค่ะ
อ่าได้แล้วเรียบร้อย
โอเค ได้ค่ะ
นะครับ กลาง
เดี๋ยวเราปั้นอีกสักห้าลูกดีไหมคะ
ได้เลยรู้สึกตื่นเต้นเลยครับผม
ไม่ไม่กล้ากวนเลยกลัวเสียสมาธิ
อ่ามาละมาละ ได้เลย เอาล่ะครับคุณผู้ชมปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยสองแถวนะครับหลังจากนั้นเราจะไปอบกันครับแล้วมาดูกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะน่ากินหรือเปล่านะพี่เอนะ
<laughs> ใช่ค่ะอับไม่นานสิบนาทีเองค่ะ
คร บ ครับเอาล่ะครับพี่เอขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการแยกไข่ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทำยังไงบ้างครับเนี่ย
โอเคค่ะขั้นตอนแรกนะคะไข่เนี่ยแนะนำให้ใช้ไข่สดนะคะใช้ไข่ไก่สดสามารถต่อยไข่ใส่อันนั้นได้เลยค่ะ
ครับ อันดับแรกนะครับ
ใช่
โอ้ my god
ค่ะนี่ช้อนเบาๆค่ะน้องน้องชอบความนุ่มนวล
ช้อนเบาๆ โอ้ my god เฮ้ยก็ได้อยู่นะว่าไปนี่อ่ะต่อเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาใส่นี้นะครับ
หลังหลังจากใช่ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเราก็
โอเคนี่มา
กรองไข่นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
คน
ใช่ค่ะตีให้ไข่แตกเลย
ตีให้ไข่แตกนะครับแต่ว่าไม่ใช่เจาะไข่แดงนะครับตีไข่แดงนะ อ่าแตกแล้วเราก็ค่อยๆคนน้อง
ใช่ค่ะอ่าโอเคเสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองเราก็เติม
โอเค
สีกับน้ำมัน
ไม่ได้ยากนะครับว่าไปแล้วก็เติมเติมสีกับน้ำมันนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้
แล้วหลังจากนั้นเราจะจะคนยังไงกดอันนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็กวนกวนให้เข้ากันใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค งั้นไปทาหน้าขนมกันเลย
เก่งมาก ค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วอ่าพี่เอเชนทางนี้เลยครับเอาออกมาจากเตา
ร้อนนะคะร้อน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  ได้มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งจับถาดเลยค่ะ
สดๆเลยนะครับ มือหนึ่งจับถาด
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือสอนอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมก็จับถาดมือหนึ่งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอีกแล้วอีกมือหนึ่งเหรอครับ
<laughs> ใช่แล้วก็เอาป้ายใช่ใช่ค่ะน้องจะเบานิดนึงจะดิ้นไปดิ้นมา
อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ น้องจะดิ้นปะอุ้ยลูก <laughs>
เออ แต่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 
หลังจากนั้นแล้วเราเรารอให้น้องแห้งเองแหละครับหรือว่าเรา
เราเข้าอบอีกสองนาทีค่ะ
อีกสองนาทีเท่านั้น
ให้ใช่ค่ะให้ให้ไข่ตรงเนี้ย เอ่อสุกนะคะแห้งดี
ครับ
แล้วหลังจากนั้นรอพักให้เย็นแล้วก็มาอบควันเทียนค่ะอบควันเทียนเนี่ยถ้าเราชอบกลิ่นควันเทียนแรงๆเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
โห
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบกลิ่นควันเทียนแรงก็ประมาณสักยี่สิบนาทีสิบห้าหรือยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ
อ่า